ผิวหน้าแห้งเหี่ยว มีริ้วรอย ทำความสะอาดผิวหน้าอย่างไรดีคะ เวลาทำความสะอาดผิวหน้านะคะ เราต้องเข้าใจก่อนเลยว่าผู้หญิงเราเนี่ยพออายุที่เยอะมากขึ้น ความยืดหยุ่นของผิว ความแข็งแรง หรือความชุ่มชื้นไม่เหมือนแต่ก่อนค่ะ เราจำเป็นที่ต้องปกป้องผิวของเรานะคะ เพื่อไม่ให้มันสูญเสียไปมากกว่าเดิม เพราะยิ่งผิวของเราเกิดการสูญเสีย ก็ทำให้เกิดหน้าแก่ หน้าเหี่ยว มีริ้วรอยด้วยได้ค่ะ ฉะนั้นนะคะ สิ่งแรกเลยก็ต้องเลือกผลิตภัณฑ์ในการทำความสะอาดผิวหน้า ธัญก็จะใช้ตัว cleansing ฮอร์โมนทองคำตัวนี้ แล้วเวลาที่เราล้างหน้านะคะ ก็ต้องน้ำอุณหภูมิปกติเป็นน้ำก๊อกดีที่สุดเลยค่ะ ใช้น้ำนะคะ หลังจากนั้นก็ cleansing ฮอร์โมนทองคำค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็น base เนื้อครีม เนื้อ shea butter ช่วยในเรื่องของการทำความสะอาดผิวหน้าได้อย่างล้ำลึก ลดเลือนริ้วรอยบนใบหน้า ช่วยเพิ่มเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวหน้านะคะ แล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดนะคะ ถ้าล้างหน้าของท่านเนี่ยสามารถยกกระชับด้วย แล้วก็ทำให้หน้าของเราเนี่ยลดเลือนริ้วรอยได้แบบดีมากๆเลย เวลาที่ทำนะคะ นวดคลึงวนเบาๆแบบนี้จะช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดลมบนใบหน้าได้แบบดีมากๆเลยนะคะ นวดคลึงวนเบาๆ บริเวณรอบดวงตาหมุนคลึง เบาๆแบบนี้ คอ เพียงแค่นี้ค่ะ ไม่ว่าผิวหน้าของเราเนี่ยแห้งเหี่ยวมีริ้วรอย เราก็ต้องเริ่มต้นจากการทำความสะอาดผิวหน้านะคะ ยิ่งอายุเยอะยิ่งต้องปกป้องดูแลผิวหน้าเป็นพิเศษ ไม่ให้ผิวของเราสูญเสียความชุ่มชื้น เพราะถ้าผิวของเราเนี่ยยิ่งแห้ง ยิ่งมีริ้วรอยเยอะ ยิ่งแห้ง ผิวหน้ายิ่งแก่ แล้วก็เช็ดหน้าเบาๆแบบนี้นะคะ อย่าซับแรง เพราะว่าการซับแรงเนี่ยมันจะเป็นการรบกวนผิวหน้ามากเกินไป สนใจ cleansing นะคะ ทักด่วนเลยค่ะ cleansing สูตรนี้พัฒนาสูตรมาทั้งหมด เจ็ด ปีเต็มนะคะ บอกเลยว่าช่วยลดเลือนริ้วรอย แล้วก็ทำความสะอาดผิวหน้าได้อย่างล้ำลึก ผิวหน้านุ่มมาก